พลอย ชิดจันทร์สะใภ้ฮ่องกง หอบกระเป๋าออกจากบ้าน ขอเลิกสามี หอบกระเป๋าออกบ้าน พลอย ชิดจันทร์สะใภ้ฮ่องกง รายได้จากไหนปีละ เจ็ดพัน ล้าน กำลังเป็นกระแสเลยทีเดียวสำหรับการไลฟ์สดขายของ พลอย ชิดจันทร์ ขณะกำลังไลฟ์ขายกะละมัง จนกลายเป็นไวรัลดัง หลายเสียงชื่นชมในความขยัน แม้จะเป็นคนรวยระดับพันล้าน แต่ก็ไม่หยุดทำมาหากิน ซึ่งพลอย ชิดจันทร์โพสต์ภาพตัวเองนั่งไลฟ์ขายกะละมัง พร้อมเขียนข้อความตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ดิ้นรนสู้กันต่อไปนะคะ งานหนักไม่เคยฆ่าใคร ทุกงานที่พลอยทำดีใจที่มีโอกาสได้ทำ ได้สู้ ส่งพลังเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ทุกอาชีพสุจริตไม่ได้ทำร้ายใคร ทำให้เต็มที่ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ที่สำคัญทำในสิ่งที่รัก และรักในสิ่งที่ทำนะคะ งานนี้ก็เลยไม่พลาดที่จะไปส่องอาณาจักรพันล้าน บ้านหลังใหญ่สุดหรู พร้อมคอนโดหรูใจกลางเมืองของพลอย ชิดจันทร์ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอเคยให้สัมภาษณ์ว่า เคยลำบากกว่าจะมีวันนี้ มันไม่ได้มาง่ายๆ และเส้นทางชีวิตก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่ทุกคนเข้าใจ เจ้าตัวก็มีการทำธุรกิจเกี่ยวกับการส่งออก สำหรับพลอย ชิดจันทร์ หรือชิดจันทร์หง คุณแม่ลูกสี่ที่เดี๋ยวนี้กลายเป็นเท่าแก่เนี้ยเต็มตัว ช่วยสามีเคนหง ชาวฮ่องกง บริหารงานธุรกิจแปรรูปผลไม้อบแห้งส่งออกต่างประเทศ และก่อนหน้านี้ก็ทำโลกโซเชียลฮือฮา กับการแจกโบนัสพนักงานสุดปังทั้งเงินแสนทั้งรถป้ายแดง เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปีของบริษัทพลอย ชิดจันทร์หง และสามีเคนหง เป็นเจ้าของธุรกิจผลไม้อบแห้งในชื่อบริษัทไทโทนอินเตอร์เนชั่นแนลเทรดจำกัด ส่งออกไปหลายประเทศอาทิฮ่องกง เวียดนาม สิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย โดยมีตลาดหลักอยู่ที่ประเทศจีน นอกจากสินค้าหลักก็คือลำไยอบแห้งแล้ว ยังส่งออกผลไม้สดอย่าง ลำไย มังคุด และทุเรียน รวมถึงขยายโรงงานผลิต จากเดิมซึ่งปักหมุดที่จังหวัดลำพูน แหล่งปลูกลำไยแห่งใหญ่ของเมืองไทย ก็ขยายไปสู่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดนครพนม แถมยังแตกลายธุรกิจให้ครบวงจรยิ่งขึ้น ด้วยการทำโลจิสติกในชื่อบริษัท สองสองเก้าเก้า Trading จำกัด จากจุดเริ่มต้นก่อตั้งบริษัทไทโทนอินเตอร์เนชั่นแนลเทรดจำกัด เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทั้งคู่ก็ขยายธุรกิจเรื่อยมา เรียกว่าเป็นครอบครัวที่ลูกดกอีกหนึ่งครอบครัวสำหรับสาวพลอย ชิดจันทร์ และสามีหนุ่มนักธุรกิจเคนหง ที่ทั้งคู่มักจะทำคลิปน่ารักน่ารักของลูกๆทั้งสี่คนมาฝาก พี่ๆแฟนคลับอยู่เสมอ พร้อมทั้งลูกๆแต่ละคนยังมีความหล่อและความน่ารัก ถอดแบบมาจากคุณพ่อคุณแม่อีกด้วยสาวพลอยได้ออกมาโพสต์คลิปขณะที่เจ้าตัวกำลังเดินเข็นกระเป๋าหลายใบออกจากบ้าน และสามียังเดินตามประกบ ขอร้องให้สาวพลอยอย่าไป แต่สาวพลอยกลับไม่ยอมฟัง และยังบอกอีกว่า ไอจะเลิกกับยูแล้ว ยูดูแลลูกๆเองละกัน แต่สามียังอ้อนวอนต่อ พร้อมทั้งยังขอโอกาสอีกครั้ง